สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะในช่องแม่กำไร Family นะคะ วันนี้นะคะก็ หลังจากกลับมาจากซุ้มใหญ่นะคะ เมื่อวานนะวันนี้ก็มาตัดหญ้าวัว พอดีมาเจอน้ำไหลนะคะแม่ๆเลยเอาแยงมาใส่นะคะปลาซิวเต็มเลยนะคะ ดูกระโดดนะคะ อยู่ด้านใน นี่นะคะ ใส่ปลาซิวด้วยจ้าไม่ได้ใส่เอาปลาสางเขา <laughs> โอ้ดูกระโดดขึ้นมาข้างบนนะคะหนู ข้างบนแยงด้วยนะคะ ในแยงก็มีเยอะเลยนะคะนี่ ใส่ปลาซิวนะคะ วันนี้ควานศิลป์ ก็มาตัดหญ้าวัวเสร็จแล้วนะคะ พอดีมาเจอน้ำไหลนะคะนี่ ก็เลยมาหาแยงมาใส่นะคะ บรรยากาศนะคะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะคะ ฝนตกบ่อยน้ำก็เลยล้นคันแท น้ำล้นคันแทนะคะ ดูนะคะนี่ ทางนี้ปลาซิวก็เต็มเลย นี่ควานศิลป์เขามาใส่อยู่ทางด้านนี้นะคะ เพิ่น มันเต้นขวมแยงเต็มเลย เนี่ยมาหาใส่ปลาซิวนะคะหารายได้นะคะนี่ หารายได้นะคะ หารายได้เสริมนะคะแม่ๆ <laughs> มีน้อยนะคะ เราต้องหาเพิ่มนะคะ เพราะว่าเงินเดือนเรามันก็ไม่ได้เยอะเนาะ ถ้าอาศัยแต่เงินเดือนมันก็ไม่ไหวนะคะ เราต้องหารายได้เสริมนะคะ นี่ มาใส่ตามฝั่งกันแทนานะคะ น้ำมันไหลนะคะ น้ำมันล้นคันแท กับบรรยากาศนะคะ วันนี้ก็ มืดฟ้ามืดฝนอีกแล้วนะคะนี่
เอาทางนี้เอาทางเข้าทางนี้ด้วยนี่
นี่เด็กๆไปโรงเรียนนะคะ เด็กๆไปโรงเรียน เด็กๆไปโรงเรียนนะคะ นี่ น้ำไหลรินริน อู้ นี่เด้นี่เด้ ปลาซิวได้ล่ะหาย นี่นะคะนี่ โอ้ยขี้ตม <laughs> เอ้ยตกแล้วตกแล้ว นี่นะคะเอาไปหมกแซบนะคะนี่
ทำปลาจอม
ทำปลาจ่อมน้อยก็อร่อยนะคะไปหมกก็อร่อยนะคะนี่ นี่นะคะ แบบตัวสวยๆเลยนะคะนี่ ปล่อยลงน้ำ นี่นะคะ อุปกรณ์ ในการใส่ปลาซิวใส่กุ้งของเรานะคะนี่เขาเรียกอะไร
เสือนอนกิน
เสือนอนกินป้าสื่อเป็นตายานแถเสือนอนกิน <laughs> นี่ก็มืดฝนฟ้ามืดฝนมาอีกแล้วนะคะนี่ พามาชมวิวธรรมชาตินะคะ ทุ่งนาข้าวก็ กำลังถอกออกรวงนะคะ แต่อันนี้น่าจะเป็นข้าวอะไรนี่
นกเขา
ข้าวนกเขานะคะ
ใส่น้ำแช่ไว้นะ
อุ้ยนี่เด้หยางงัวนี่เด้งามจนนี่ นี่มาใส่ตรงนี้น้ำนี่ น้ำมันลดกันแทนค่ะนี่ ตรงนี้จะเป็นคันแทนะคะนี่ ดูปลาซิววิ่งเต็มเลย บรรยากาศนะคะบ้านเรา โอ้ลมพัดเย็นสบายมาก <laughs> ก็จะมาใส่ตรงนี้อีก ที่หนึ่งนะคะนี่
มันโดดท่วมบ่
มันกระโดดขึ้นเด้ถึงแยง
โดดไปใส่ ทำแยง
ข้างหลังแยงเต็ม
เอาเป็นหยัง อยากเบิ่งบ่
อยากนะ
เอาคุกเอาวะ
ก่อนสินจะยกขึ้นมาเทแล้วนะคะอันนี้ ได้เยอะไหมเนาะ อู้ เยอะมากนะคะนี่สวยๆเลย นี่นะคะ ป๊าดงามๆเลย
อันเดียวก็เสียวได้นะครับ
โอ้ยเต็มเลยนะคะหนู ปลาจอมน้อยนะคะนี่ปลาจอมน้อย โอ้ย เยอะมากเลยนะคะนี่ เป็นรายได้เสริมเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับครอบครัวนะคะ เป็นค่าขนมค่ากับข้าวนะคะ ใส่น้ำน้ำ มันสิได้บ่ตายใส่น้อยๆ ป๊าดงามๆเลยค่ะ มีแต่ซิ่วอ้อยต้อยกุ้งบ่ค่อยมีไหม นะคะนี่ ป๊าดหมานแท้ ใส่หม่องเก่า เสือนอนกินก็นอนกินอีหลีเด้เนาะ <laughs> บ่ตีนคิงเลยเนาะ นะคะก็จะใส่ไว้คืนนะคะที่เดิม แล้วก็จะเดินนะคะไปหาใส่นะคะ ตามกันแทนะคะกันแทนาที่น้ำมันล้นนะคะ นู่นนะคะอุปกรณ์ของเราอยู่ในรถเข็นนะคะ กับมอไซค์คู่ใจของเราเหมือนเดิมนะคะ ไปไหนไปด้วยกัน <laughs> ตลอดออนทัวร์นะคะฝนตกก็เปียกปอนนะคะ อ่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ ให้เราในช่องแม่กำไรด้วยนะคะเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะคะ วิถีชีวิตนะคะ การหาอยู่หากินนะคะ ตามสไตล์ควานศิลป์นะคะ สวัสดีค่ะ